ขาหลบขาหลบขาหลบ
นี้พบกับยูโนนะครับ ผมเริ่มก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ เจ็ดเลยเหรอ
ครับ
แปดครับ
นั่น ย้อนกลับครับ
คนไทยแน่นอนครับนี่
ยูโนครับ ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่คนลาวครับ
เอ้ยเปลี่ยนใจ
ลงลงแล้ว ลงแล้ว
อันนี้เราเล่นต่อนะครับ
งั้นต่ออีกสองสามรอบนะครับ
สามรอบเวลามัน
เวลายังเหลือเยอะนะ
เวลาเยอะเยอะเราก็เล่นให้สบายใจไปเลยอดเล่นแก้เครียดยูโน อี พี
ใช่
part สอง
วันนี้เขาแบบใน
แก้เครียด
part สอง
วันเดียวแม่งเล่นสอง part เลยวะ
ผมก้างแล้วครับ
เราเล่นนะเราเล่นเราเล่น
พูดแบบนั้นแหละครับ
อ่ะครับคนเริ่มก่อนเมื่อกี้คุณชนะ
ไอ้เมื่อกี้จะจะถ้าเจ๋งมาก
เริ่มก่อนใช่ไหมครับ
แล้วเขาไม่ได้ยินเราบ่นเลยครับ
ตากล้องสุดยอดเลยครับ
แต่ก็ไม่มามาบ่นด้วยไอ้ชู้มันเล่นบวกสอง เครียดเลยครับปวดหัวเลย
ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมครับ
ย้อนกลับที่ผม
ครับครับย้อนกลับไปครับ
ไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับ
<laughs>
ครับแต่ผมใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวยุ่งกับคุณโจ้เขาเป็นคนขี้อายนะ
ชนะอีกแล้วครับ
เอาใหม่ครับเลยกี่นาทีครับอ๋อหนึ่งนาทีโอ้ยถึงสามนาทีไปเลย
เอา สามสี่ห้านาทีนู่น
เออเราไม่เราวันนี้เราไม่รีบไม่เร่งครับ
กินแก้เครียดเฉยเมื่อกี้เครียดจากการเล่นเกมหัวร้อนมานะครับผม
ไม่ ไม่ซีเรียสครับ
เออเราเล่นเกม
เมื่อกี้เล่นเกมกระโดดหยองๆหัวร้อนเลยอะ
ใช่ วางครับ
ตัวที่ตกบันไดเลยเมื่อกี้
อ้าวตาผมเหรอ
อ้าวคุณชนะลืมแล้วเหรอ
ลืมแล้ว
ผู้ชนะคือผู้อยู่รอดเว้ย
เออใช่ครับ
ครับ ถ้าผมไม่ชนะแล้วผมไม่เอ้ยถ้าผมอยู่รอดอะ
เอ้ยผู้แพ้คือผู้อยู่รอดอะผู้ชนะคือผู้ไป
อ่ะครับผมให้ ผมให้
อย่าพึ่งดิ มันก็ไม่อยู่เหมือนเดิม
ผมให้ double เลยสองสี่ใบครับ
สรุปคือ
สี่ใบ
อีกสี่ใบใช่ไหม
เอ้ยอีกสองใบอีกสองใบเออครับ อ่ะมีไหมครับมีไหมครับ
บอกแค่นี้ครับมันมาเป็นชุดเลยครับ
ชุดอะไร
แพ็กเกจครับจังหวะนี้
แพ็กเกจห้าสามตัวครับ
ขอบคุณครับ
น่านจบเกม
โอ้โหตาคุณโจ้ชนะแล้วครับผม
เพราะมันบวกสี่มาเฉยครับ
โอ้ ยเซ็ง
จะเครียดจะเครียดเล่นแก้เครียดไม่หัว
เดี๋ยวเซ็งเออเล่นแก้
ใช่
ร้อนดิ
เครียดอย่าหัวร้อน
ใช่ ก็ไม่ได้เครียดอะไรก็แค่กัดฟันเฉย
กัดฟันทำไมเด็กฟันหัก
อันนี้อันนี้น่าจะรอบตาสุดท้ายมั้ง
เฮ้ยขอโทษขออภัยด้วยครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นนะครับขอกินน้ำก่อนครับตากล้องหิวครับ
ไม่ไม่เริ่มอ่ะ
เอ้ยเผาแน่นอนก็กินน้ำ
อ่ะเริ่มแล้วครับ
อ่าเมื่อกี้ไปกินน้ำไม่ใช่แต่กล้องเขาอยู่น้ำ
เอาเลยครับคุณเริ่มก่อน
เอาเหรอลืมครับ
เหมือนผมเลยสมองเนี่ย
อ่า
ครับลม
เมื่อกี้เมื่อกี้ห้าแดงใช่ไหมครับ
ลมแรงโพด ใช่ เมื่อกี้ห้าเหลืองล่างสุดนะ
ในสอง
ห้าเหลืองล่างสุด
ห้าเหลืองล่างสุดอ่ะนี่อ่ะเป๊ะเลย
โอเค
ตาตาคุณเจมส์นะครับ
ถ้าคน ก็ผมสอง
เหรอครับ ผมกักกองเขาเราเล่นครับ
โกงอ่ะ ไม่ไม่มีอยู่ นานห้ามนะครับ
ห้ามไม่มีครับ
โดนห้ามนะ
แล้วก็จบครับ
เนี่ยดูการมือผมดิครับ ดูนะครับ
โอ้โห
โอ้โหน่าเศร้า
เขามีหมวกสองสีฟ้าผมเห็น
อันนี้มาเป็น Frozen เลย
ตาคุณอ่ะ โอ้
มาเป็นสายลุงเลย
จั่วแล้ว
Frozen เลย
ไม่มีครับ คุณเจมส์เขาอยากดูสิครับ เนี่ย ผมให้เขาให้ผมให้กรรมการเขาดู
พูดชื่อทำไมอ่ะ
นะ <laughs> จอร์จครับคุณจอร์จพระเจ้าจอร์จ
<laughs> คุณจานตาคุณไม่เหรอครับ
<laughs> อันนี้ครับ
ผมจั่วแล้ว
ผมรอแล้วผมรอแล้ว
ผมก็จั่วแล้ว
มันชื่อโจ
อ๋อ
คุณเขาชื่อจาน เมื่อกี้เขาโกหกคุณ
เอาชื่อจาร์ดเหรอ โอ้ชื่อจาร์ดไม่บอก
เนาะ
เออไม่บอก
เนี่ยจาร์ดเนี่ยจอร์ดเนี่ย
จอร์จจอร์จ
แล้วคุณน่ะ
เออ
อะไร
ตอสใช่
รอแล้วรอแล้ว
เนี่ย
ไหมครับ
ไม่มี
คุณตอสใช่ไหมครับ
อ๋อคุณตอด ผม
เนี่ยให้เราสามัคคีคือพลัง
อย่าเรียกผมตดนะเรียกผมตอดนะห้ามเรียกตดนะ
สามัคคีคือพลังหกใบ
<laughs> อยากเริ่มก่อนครับ
เอ้ย ให้ฟังคุณผู้ชมให้เรียกตอดห้ามเรียกตดนะ
<laughs>
เดี๋ยวโมโห
เขาเคยเตะหน้าเพื่อนเลยนะครับ ใครเรียกตดอ่ะ
เตะทีนี่
หนาหักเลย
เหม็นเป็นแถบๆครับ
ครับ
หนอเต็งกุ้ง
ดูครับ ดูการมือผมครับ
บวกสองกลับครับ
ว้าว
ผมเงยเลยครับ ผมโดนอีกแก้วโอ้โหเซ็งเป็ดเลยครับ
เงะ
สามใบนี้นี่ผมไม่ดีเลยครับ
เงียบเงียบ
นะครับ
จริงเลย
จริงดิ
คุณจอร์ด โอ้พระเจ้าจอร์ดมัน
เออชื่อชื่ออะไรนะ ตอสใช่ไหม
ตกลงเรารู้จักกันกี่ปีแล้วเนี่ยฮะลืมเพื่อนเนี่ยหนึ่ง
เอ้าแล้วเพิ่งเจอกันไม่ใช่เหรอยูโน
เออ คุณจาร์ดคุณจาร์ดก็
ผมก็มีอยู่ดีครับ
เราเพิ่งเจอกันไม่ใช่เหรอครับ
ชื่อพวกเรามันไม่รู้
มันเหลือใบเดียวนะครับ
ไม่รู้ครับ ชื่อพวกเรามันคล้ายๆกันนะครับ จอร์จจาร์ดตูดีอะไรไม่รู้
เครียดเลยเครียดเลยเครียดเลย เครียดเลยพูดหัวเลยอะ
ผมนี่ปวดหัวยิ่งกว่าคุณอีก
มีไหมครับ เลขหกครับ
มีครับ ยูโนครับ
เอาฟ้าเหมือนเดิมครับ
ครับ มันก็ไม่มีเหมือนเดิมครับ ถึงฟ้าเหลืองๆผมก็ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวตอนเดี๋ยว
ยูโนครับ
แปลว่าบนมือคนต้องเป็นสีแดงเขาบอกอ่ะฟ้าเหลืองไม่มีต้องเป็นสีแดง ไม่มีครับ <laughs> สีแดงจริงๆด้วยครับ
ทำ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 
อ่ะไม่กับรอเล่นครับผมจบเกมครับ
อย่า ผมให้หมดแล้วนะครับให้หมดแล้วครับ
เอาละครับวันนี้จบแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
กดแชร์กด subscribe
บ๊ายบายครับ
สับตะไคร้นะครับ Yo what's up?